สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับกับกูรูเอโต้ครับ
ค่ะ กูรูบุ๋มบิ๋มค่ะ
ครับกับพวกเราในรายการ Start Up
สตาร์ท กูรู
Guru นะครับนะวันนี้ก็เช่นเคยนะครับมาพบกับเราบายแก่ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ แก่แทบจะค่ำแล้ว
<laughs> นะฮะแก่แต่ไม่เหมือนอายุพวกเราสองคน
<laughs> หนูยังสาวอยู่
นะครับ ยังสาวอยู่นะ
ค่ะ
นะครับก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้เราก็มาพบกันที่บรรยากาศที่ใน
ค่ะ สาขาชุมแพ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นโรงซ่อมนะครับในส่วนของ
ค่ะ
โซนนะครับตรวจเช็คนะครับข
ค่ะตรวจเช็คสินค้าก่อนส่งมอบลูกค้านะคะตอนนี้จะเป็น
องสาขาชุมแพเรานะครับ นะครับ
บริเวณที่จะทำการเอารถนี่แหละมาตรวจเช็คนะคะแบบนี้เลยจอดแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับมันก็จะเข้ากับคอนเทนต์เรา
ใช่ค่ะล่ะ
นะครับก็วันนี้ใครที่มาดูมาชมไลฟ์เรานะครับก็มาเป็นกำลังใจเรานะครับก็เช่นเคยนะฝากกดไลค์กดแชร์
ค่ะ ค่ะ ใช
นะค่รับเข้ามาทักทายกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ใครที่ง่วงนอนนะมาดูเราอาจจะหายง่วงก็ได้นะครับเพราะว่า
หรือจะง่วงต่อ
หรือจะง่วงต่อนะเพราะวันนี้เราจะมีสาระดีๆเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ใช้
ใช่ค่ะ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ
รถตักอยู่นะครับจะเป็นของแชมป์ก็ดีหรือจะเป็นของ
ใช่แล้วค่ะ ของค่ายไหนก็ได้นะคะ
ยี่ห้ออะไรก็ดีนะครับนะก็จะเป็นคร่าวๆตามนี้นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้พี่บุ๋มบิ๋มมีอะไรมาฝากครับ
หนูมีเสื้อมาแจกนะคะหนูมีเสื้อมาแจกหนูมาทุกครั้งหนูต้องมีของมาแจกแน่นอนนะคะใช่แล้วเพราะหนูชอบแจกของ
มีของมาแจกนะ จนถ้าเสื้อหมดเราก็จะแจกเสื้อตัวเองแล้วนะครับตอนนี้
เสื้อตัวเองตอนนี้
<laughs> ใครใส่ได้
<laughs> อย่าเลยค่ะไม่มีใครใส่ได้
นะ
อ่ะ
ถ้ามาเย็บให้พี่ใส่ก็ประมาณ4 ตัวนะ
<laughs> นี่นะคะเราจะทำการแจกรางวัลนะคะสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับ ครับผม
และ ก่อนที่จะตอบคำถามเรานะคะก่อนที่เราจะมีคำถามให้นะคะคือกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะกดไว้ก่อนเลยกดไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าวันนี้คำถามจะอยู่ในรายการของเรานะคะ
ใช่ ครับ กดเลยก่อนเลย ครับ ถูกต้องเช่นเคยใครอยู่กันจนจบตอบถูกแน่นอน
เช่นเคย ใช่แล้ว ใช่แล้วถึงตอบยังไม่ถูกเราก็จะทำให้ถูกให้ได้ <laughs> เพราะเราอยากให้ท่านผู้ชม
<laughs> เพราะเราอยากแจก
ได้ไป
นะครับ
ใส่นะคะ
กิจกรรมที่ต้องทุนของเราคือ
นี่ กิจกรรมวันนี้นะคะคือ กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วเรามีคำถามว่ารถตักแชมป์มีประกันกี่ชั่วโมง
ครับ กี่ชั่วโมงนะ
นั่นไงเข้าสู่ที่เราจะ
ทุกคนรู้แล้วไอ้3 ปีแน่นอนนะฮะแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขกี่ชั่วโมงในการรับประกันด้วยนะครับ
ใช่หรือ เราจะมีการดูแลนะคะ
หลังการขาย
หลังการขายแน่นอนนะคะซื้อรถตักแชมป์ของเราไปอุ่นใจได้เลยนะคะเพราะเรามีบริการหลังการขาย
นะครับ ในช่วงรับประกัน ถูกต้องครับ โอ้พี่เขาตอบก่อนเลยอะ
ให้
<laughs> นะฮะสวัสดีคุณอมรนะครับมะนาวหวานนะ
โอ้แสดงว่าเป็น
ผมทา
FC เราแล้วเนี่ย FC เพจเราเลยนะเนี่ย
ใช่ อันนี้ขนาดคนไลฟ์ยังไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับแอดมินปักหมุดปุ๊บพี่เขาทายก่อนเลยนะ <laughs> แน่นอนสุดยอด
แสดงว่าพี่เขานี่กดติดตามไลฟ์สดของพวกเรามาตลอด
ไว ไวไวนะฮะ
พี่ชื่ออะไรนะพี่ชื่ออะไร
พี่อมร
พี่อมรขา
ครับ
ได้ตอนนี้ได้ใช้รถตักแชมป์ของเราไหมหรือว่าเป็น FC ของ
กำลังเป้าหมายกำลังเล็งอยู่
รถตักแชมป์ของเรานะคะสอบถามหน่อยนะคะขอสอบถามหน่อยอยากให้พี่อมรได้มีส่วนพูดคุยกับเราบ้างเนาะ
ครับ ได้ ครับ
เราจะได้ไม่เหงาคุยกันสองคนไม่ดี
ไม่ดีฮะแล้วกดไลค์กดแชร์เราหน่อย
<laughs> ใช่แล้ว
นะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้พวกหนูด้วยนะคะพี่
ใช่ครับ
เขากดไลค์ไหมเนี่ยกดแชร์ไหม
ยัง
พี่อมรถ้าอยากได้รางวัลนะคะพี่จ๋ากดไลค์กดแชร์ให้พวกหนูก่อนเลยนะคะนี่เลยหนูจะแจกให้2รางวัลนะคะรางวัลละ1ท่านนะคะ1 ตัว
จ้ะ ถูกต้อง ครับ
<laughs> รางวัลละ2ท่านนะที่ไหนล่ะรางวัลละ <laughs>
<laughs> หนึ่งท่านต่อหนึ่งตัว โอเคถ่ายให้2รางวัล
ใช่แล้วแล้วก็เดี๋ยวถ้าได้รางวัลนี่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายสักบาทนะคะ
โอเค จัดส่งให้
ฟรีทุกอย่างนะคะ
นะครับก็นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นกิจกรรมให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกนะครับแล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
แน่นอนนะครับวันนี้ที่ท่านจะได้ก็คือสาระดีๆจากพวกเรานะครับ Startup Guru นะครับก็แน่นอนวันนี้ก็จะมาในส่วนของรถตัก
ใช่ ค่ะ ใช่แล้ว
ซึ่งรถตักตัวด้านหลังของผมนี้นะครับก็จะเป็นตัวขนาด LG นะครับ
รุ่น
839 นะครับ
ค่ะรุ่น LG 839ค่ะ
เป็นขนาดตัก
นะคะ
2.2 คิว
.2 คิวบุ้งกีขนาดใหญ่เลยนะคะ 2.2 คิว
นะครับ ใช่ครับเป็นตัวที่แนะนำเลยสำหรับท่านที่เปิดลานเกษตรนะครับตัวนี้ก็คุ้มค่านะครับ
ใช่แล้ว ไม่ว่าจะตักข้าวนะคะตักมันตอนนี้มันกับปาล์มกำลังมาแรงนะคะ
จะ มาแรง ใช่ครับผมนะครับราคาก็
ข้าวโพด
898,000 บาทเท่านั้นนะครับก็สอบถาม
ไม่ถึง 900,000เลยนะคะไม่ถึง 900,000 เลยนะ
ยัง ฮะนะฮะ 900,000 มีทอนนะครับก็แน่นอนแต่วันนี้นะครับในส่วนของคอนเทนต์เรานะครับที่จะนำเสนอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับในส่วนสาระความรู้วันนี้ก็คือ เมื่อเราใช้รถแล้วนะครับเราก็ต้องรู้ว่าระยะนะครับในการตรวจเช็ครถเท่าไหร่นะครับกี่ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ ตรวจเช็ค ใช่แล้ว อันนี้นะคะฝากแชร์ออกไปนะคะ
ครับ
เผื่อแบบว่าบางคนลูกค้าบางท่านนะคะ
ครับ
ที่ซื้อรถตักมายังไม่เคยใช้รถตักมาก่อนนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อาจจะใช้โฟล์คลิฟต์มาก่อนหรืออาจจะใช้รถไถ
ฮะ ครับ
มาก่อนนะคะ
ครับ
นี่เลยค่ะวันนี้นะคะเข้ามาชมพวกเราได้เลยนะคะจะได้รู้เล็กๆน้อยๆของเราว่า
ฮะ ครับ
มันเป็นเหมือนปัจจัยหลักเลยนะคะในการดูแลเครื่องยนต์เลยนะคะ
ควรจะดูอะไรบ้าง นะครับ ครับ
ว่ารถเราจะอยู่ได้นาน
ครับก็คือตัวเช็คระยะง่ายๆนะครับในรอบ250ชั่วโมงมีอะไรบ้าง
ทุก 250 ชั่วโมงของเรา
นะครับวันนี้มีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวพี่บุ๋มบิ๋มเขาจะบอกว่าในส่วนของการรับประกันนะครับของรถตักแชมป์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตักแชมป์ของเรา ใช่แล้วค่ะ
พี่บุ๋มว่าไปครับ
รถตักแชมป์ของพวกเรานะคะรถตักแชมป์ของเรามีการรับประกันนะคะ
ครับ
1 ปีหรือ 2,000 ชั่วโมงแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนนะคะ
ฮะ ครับ ถูกต้องครับ
เรารับประกันอะไรบ้างเรามี
ใช่
ส่วนสองแบบเนาะ
สองแบบครับ
สองแบบนะคะแบบที่1นะคะคือการรับประกัน1 ปีหรือ 2,000 ชั่วโมงเนี่ยคือ รับประกันเครื่องยนต์นะคะพวกไฮดรอลิกพวกเกียร์นะคะพวก
ครับ ครับ ภายในทั้งหมด
อะไร ทุกอย่างในทั้งหมด 1 ปี
นะครับ
2,000 ชั่วโมงเนี่ยเราดูแลให้ฟรีนะคะ
ดูแลให้ฟรีเลยนะครับ
ดูแลและก็มี ช่างนะคะที่ชำนาญการเนาะ
ช่าง
ไปถึงหน้าบ้านของท่านเลยที่ทำงานของท่านเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคือมีช่างไปดำเนินการทำให้เลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะใน 1 ปีหรือ 2,000 ชั่วโมงนะคะ
ใช่ครับผม
ทีนี้ส่วนที่2นะคะ
ครับ
ปีที่2ปีที่3นะคะเห็นไหมเราหนึ่งดูแลไป1ปีแล้วแต่ปีที่2ปีที่3 เรายังไปหาท่านอีกนะคะปีละ1ครั้ง
ครับ ครับ ครับ
คือไปทำไมเอ่ย
ครับไปทำไมเอ่ย
ไปตรวจเช็คสุขภาพของรถ ถ้าพูดให้เข้าใจกันง่ายๆเนาะ
นะ ครับ
ไปตรวจเช็ครถนะคะว่ามีตรงไหนจุดตรงไหนเสียหายไหมมีตรงไหนที่จะต้องซ่อมไหม
ครับ
เพื่อกันไว้ก่อนเพื่อรถของท่านจะได้ใช้งานได้
นี่ อันนี้สำคัญนะครับ
ต่อเรื่อง
บางทีปีที่สองก็ยังไม่เสียเลยท่านงงบางท่านงงว่าช่างเข้ามาอ้าวนี่ครับนี่คือบริการของเรานะครับเข้าไปดูแล
ใช่ เป็นบริการที่เราดูแลหลังการขาย
นะก่อนที่ปัญหาจะเกิดใหญ่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อย่างที่พี่บุญมุมบอกนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นระยะเปลี่ยนถ่ายเราจะเปลี่ยนถ่ายทุก
250 ชั่วโมง
ใช่ครับ250 ชั่วโมงนี่
คือเปลี่ยนถ่ายของเหลว
ของเหลว
และวันนี้เราจะมาพูดกันว่าเปลี่ยนถ่ายอะไรบ้าง
ใช่ ถ้า250ชั่วโมงแรกนี่คือจะเป็นตัว น้ำมันเครื่อง
ใช่แล้วค่ะ
นะครับน้ำมันเครื่องถ้า500 ชั่วโมงนี้ก็จะเพิ่มลงมาในส่วนของ
แล้วก็พวกกรอง เป็นไฮดรอลิก
ไฮตัวท็อกนะครับ
พวกเกียร์
เป็นน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ท็อกนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วรถของเราเป็นเกียร์ท็อป
แล้วก็ ใช่ครับแต่ว่าเอาคร่าวๆคือตอนนี้นะครับเอาว่ารอบแรกเนี่ยเรามาดูก่อนว่าถ้า250ชั่วโมงแล้วเราควรจะทำอะไรยังไงกันบ้าง
นะคะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะอันนี้นะคะ
นะครับ
เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้รถตักรีบมาฟังกันเลยนะคะเพราะว่าบางคนยังไม่รู้จริงๆพี่เอบางคนยังไม่รู้จริงๆนะคะคือซื้อไปแล้วคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อ
ถูกต้อง ครับ จ้ะ คนไซส์ ไม่ใช้ไม่ได้ซื้ออีกนะนี่แหละครับสำคัญ
<laughs> นี่แหละตรงนี้แหละสำคัญเลยนะคะเพราะหัวใจหลักของรถตักนะคะหรือว่ารถที่ทำงานหนักๆเนาะ
นะฮะ ใช่ ครับ
มันต้องเรื่องน้ำมันก่อนเลย
ถูกต้อง
เรื่องน้ำมันเครื่องก่อนเลยนะคะ
ครับ
แต่เราจะมาดูว่า250 ชั่วโมงของเราเปลี่ยนอะไรบ้าง
โอเคนะครับเดี๋ยวจะตามไหมนะตามไหมฮะ
โอเค แล้วหนูถือกล้องนะ แล้วหนูถือกล้องตามพี่
โอเคนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวพี่บุ๋มบิ๋มนะครับจะรับหน้าที่นะครับเป็นมือภาพไปด้วยแล้วก็
ค่ะ
อธิบายไปด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนของตัวที่ตัวรถนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะก็จะเข้ามาในส่วนของเนื้อหาการตรวจเช็ควันนี้นะครับคือคร่าวๆคือเราจะทำกันอยู่ที่250ชั่วโมงเอาว่าทุก250ชั่วโมงเนี่ยนะครับเป็นการตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวรอบแรกแล้ว
ค่ะ ใช่แล้ว
ของเหลวที่เราจะเปลี่ยนถ่ายนะครับในรอบแรกนะครับก็คือในส่วนของน้ำมันเครื่อง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวพี่หนูขอคั่นรายการนิดนึงพี่อามอนบอกว่าจองแล้ว
นะครับนะ ครับ ครับผม พี่ ห้า
ต้นเดือนหน้ารับรถครับ นี่แหละพี่อามอนต้องฟังพวกหนูไว้นะ
จองกับใครเอ่ยจองกับใครไว้จ๊ะ
ว่า พี่อมรต้องฟังนะคะว่าเราต้องดูแลรถยังไงบ้างเนาะ
เหรอจองกับใครไว้เนี่ย
ยิ่งซื้อไปใหม่เลยโอ้ยยิ่งต้องดูแลใหญ่เลยนะเนี่ย
พี่อมรจองกับใครไว้เนี่ยลุ้น
<laughs> พี่อมรจองรถรุ่นไหนไปคะจองรถรุ่นไหนไปคะรถตักรุ่นไหนไปเอ่ย
รุ่นไหนคะ ทักหน่อยทักหน่อย
ค่ะแจ้งพวกหนูหน่อยเนาะพวกหนูอยากให้พี่อมรคุยด้วยนะคะหรือท่านผู้ชมที่เข้ามาอยู่คุณคุยกับเราได้นะคะ
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวถามพี่ทักไปถามพี่อมรเลยนะ <laughs> จองรุ่นไหนนะโอเคนะครับมาเข้าเนื้อหานะครับ
อ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่า
ส่วนน้ำมันข้อแรกนะครับตอนนี้ผมจะแบ่งเป็นในส่วนของการตรวจเช็คนะครับต่างๆในรอบเอาว่า250ชั่วโมงนะครับเป็นการตรวจเช็คพื้นฐานที่เราสามารถทำได้เอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีอาจจะเฮ้ยแหมนะ ตัวนี้ไม่ได้หมายถึงว่า250ชั่วโมงแรกนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าพอละที่เราหมดประกันไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอรันไปอีก250ชั่วโมงเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างนะครับอันนี้ความหมายของผมนะฮะข้อแรกนะครับข้อหนึ่งก็คือแน่นอนนะครับในส่วนของของเหลวก็คือน้ำมันเครื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือจะมีจุดนะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปิดก่อนเราจะเช็คยังไง
อ๋อ เปิ
นะ
ดเครื่องเลยค่ะเปิดเครื่องยนต์
นะครับถ้าเราใช้เกินนะฮะใช้เกินไป ในส่วนของ ฝั่งนี้ก็ได้ครับพี่บุ๋ม
ฝั่งไหนคะ
นะฮะ
เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวให้พี่บุ๋มบิ๋มตามมาทางนี้นะฮะ
หนูขออนุญาตแป๊บหนึ่งค่ะหน
เก็บอาวุธเนี่ยครับพีู่
เก็บอาวุธก่อนค่ะ
นะอันแรกก็คือน้ำมันเครื่องนะครับ ผมจะให้พี่บุ๋มขึ้นไปถามบนจะเห็น นะ
ขายข้างบนเลยเหรอคะ
จะ <laughs> ให้ดูเกวัดชั่วโมงนะครับว่าเขาดูตรงไหน250 ชั่วโมงใช่จ้ะ
ต้องสมจริงใช่ไหมคะ เราต้องทำให้สมจริงนะคะเพราะว่าเราไลฟ์สดมันเป็นการไลฟ์สด
นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ พี่บุ๋มจะตกไหมพี่บุ๋มปิดกุญแจ
ที่สดจริงๆนะคะ แล้วหนูก็เตี้ยมาก
นะเดี๋ยวผมส่งให้นะฮะพี่บุ๋มขึ้นไป
อ่ะ พี่อมรบอก836อ๋อ LG 836 รุ่นเล็กกว่านี้นิดนึง
อ๋อโอเค รถเข้าแล้วนะครับพรุ่งนี้พี่อมรเตรียมตัวได้เลย
เตรียมรับรถเลย
พี่บุ๋มเปิดกุญแจนะครับแล้วก็ถ่ายตรงเลขชั่วโมงให้เขาดูว่า ดูตรงไหนที่เป็น250 ชั่วโมง
อ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะอันนี้ยังไม่สตาร์ท
ปิดกุญแจนิดเดียวครับปุ๊บ ก็จะมีเลขชั่วโมงการทำงานขึ้นเนาะ
เห็นไหมคะตรงนี้เลยค่ะฟังไฟเขียวๆนี่แหละค่ะ
ครับนะฮะ
มันจะขึ้นนะคะแต่กล้อง
เดี๋ยวนะ
อ่ะเห็นไหมคะ เห็นตัวเลขไหมคะ ถ้าเห็นบอกเห็นหน่อยค่ะเห็นตัวเลขไหมคะนี่ที่หนูเปิดนะคะหน้าจอสีเขียวๆนี่นะคะจะเป็นเข็มชั่วโมงจะเป็นไมล์ชั่วโมงเนาะ แบบดิจิตอลนะคะอ่ะปิด
นะครับก็จะเห็นนะครับในส่วนของ นะครับ ตัวเลขชั่วโมงการทำงานขึ้นนะครับนะตัวนั้นก็คือพอเราครบนะครับ250ชั่วโมงพี่บุ๋มส่งมานะครับเมื่อครบ250ชั่วโมงเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะทำการตรวจเช็คแล้วนะนี่ฮะดูพี่บุ๋ม
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ นี่แหละ
นี่ฮะ ดูฮะลงทุนปีนขึ้นไปดูนะปีนขึ้นไปให้ดูเลยนะ
ลง คือต้องทำสมจริงพี่อ๋อมันเราทุกอย่างเราต้องสมจริง
ใหญ่ไม่ใหญ่คิดดูนะตัวเล็กๆอย่างพี่บุ๋มนี่ขึ้นบันได3ขั้นเลย
ใช่แล้วก็ขาก้าวไม่ถึง
แต่ถ้านะครับอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆคือแต่ถ้าในกรณีที่เกณฑ์ชั่วโมงมันเสีย
ค่ะ
นะหลังที่ลูกค้าใช้อาจจะใช้ไป2 ปี 3 ปีแล้วนะครับในส่วนของเกณฑ์ชั่วโมงเสียเราจะดูยังไงนะครับเราก็มาดูที่เกจวัดน้ำมันก็คือดูคุณภาพของสีน้ำมันตัวนี้ก็จะมีก้านวัดนะฮะ
ค่ะ ดู สุดยอดบ้าล่ะมือกล้องสุดยอดบ้าล่ะมือกล้อง
มือพ่อได้ไหม นี่นะครับ อันดับแรกก็คือดูที่ระดับน้ำมันก่อนนะครับนะว่าน้ำมันมันขาดมันเกินไหม
อันนี้คือน้ำมันเครื่องใช่ไหมคะ
น้ำมันเครื่องนะเราว่าคร่าวๆคือง่ายๆเลยคือตัวน้ำมันเครื่องนะฮะ
นี่คือน้ำมันเครื่อง ใช่แล้วค่ะ
ว่ามันขาดมันเกินไหมนะครับสีของน้ำมันเปลี่ยนไหมอันนี้คือถ้าเป็นน้ำมันปกตินะครับหน้า
ใช่แล้วค่ะ ใช่ อันนี้คือยังใสอยู่เลยนะคะคือสีปกติ
GL นะครับเบอร์ 40นะครับก็คือปกติแต่ถ้ามันดำมันขุ่นเป็นโคลนนะอันนั้นก็คือ
ดำแบบ ใช่แล้วค่ะ อันนั้นต้องรีบเปลี่ยนเลยนะคะ
ควรจะเปลี่ยนเพราะใช้แบบบางทีเราลืมเฮ้ยโอ้โหลูกน้องทำงานไปนะเจ้านายไปเมืองนอกนะครับ2
ใช่แล้ว
ปีกับ <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมัน นะครับก็คือต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่แล้วค่ะ
นะครับต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันจุดที่ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับอย่างตัวถ่ายก็คือจะอยู่ด้านล่าง นะครับ
หนูต้องมุดใช่ไหมคะ
ไม่ต้องมุดฮะชี้ก็เห็นแล้วครับนะเห็นไหม
ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้รถตักแชมป์ของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ
อ่างเครื่องทั่วไป ครับผม
อันนี้ค่ะ ข้างล่างตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มใช้น็อตคลายออกนะคะ
นะ ครับ ถูกต้อง ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ใช้รถตักอยู่ทักไกลกันบ้างนะ
ค่ะ
ถ้าเคยเปลี่ยนกันเองแล้วกด1 มานะถ้ายังไม่เคยนะครับจ้างแต่ช่างก็ว่ากันมากด2กันมานะครับนะตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและกรอง
ค่ะ
ก็คือชุดนี้ที่จะต้องทำนะครับที่จะต้องทำแน่นอนเลย250
ค่ะ
ชั่วโมงครับ
ตรงไหนคะกรอง
นะ พี่บุ๋มอาจจะพี่อาจจะไปเร็วนิดนึง
นี่ ไม่เป็นไรหนูตามทัน
ตามทันนะ
ใช่
โอเคนะครับก็คือกรองนะครับแล้วก็เป็น
อันนี้จะเป็นกรอง
ตัวน้ำมันเครื่องนะครับที่จะต้องทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
นี่นะอันนี้ค
ทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็คือต้องเปลี่ยนกรองด้วยนะคะ
ือพูดง่าย ใช่ครับรอบ 250 ชั่วโมงเนี่ยคือแน่ๆต้องทำอย่างนี้แล้วมันดีตรงไหนคือเวลาพอมันเปลี่ยนถ่ายนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
การที่เครื่องยนต์นะครับได้รับการเปลี่ยนถ่ายตรงต่อเวลานะครับ
ค่ะ
เกรดน้ำมันที่มันเข้าไปทำการหล่อลื่นเข้าไปเผาไหม้
ค่ะ
นะครับมันก็จะทำการเขาเรียกว่าปฏิสนธิหรือมันได้ดียิ่งขึ้นนะครับนะครับผมสองนะครับว่ากันไปที่ข้อ2การเช็คนะครับสายพาน
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
นะตัวสายพานสำคัญนะครับมาฝั่งนี้แส
สำคัญเหมือนกันค่ะ
งจะชัดหน่อย
ทุกอย่างในทุกส่วนในล่าใน
นะครับ ก็คือ
ล่าง <laughs> ทุกส่วนในรถตักนะคะต้องสำคัญทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับพัดลมนะครับถ้าเป็นตัวรถตักนะครับมันก็จะมีสายนะครับสายอยู่ที่พูเล่นะครับบูเล่หน้าเครื่องนะครับบางคนเรียกบูเล่บางคนก็เรียกพูเล่
อ่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ
นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับก็คือจะเป็นบูเล่หน้าเครื่องจะเห็นไหมถ้าพี่ชี้ไป
เดี๋ยวหนูดู
นะพี่เอารถตัวใหญ่ไปใช่ไหม
พี่เอารถใหญ่
พี่ควรจะรถคันเล็กกว่านี้ <laughs> นะครับมันก็จะเป็นสายพานที่มาจาก
ใช่พี่ไม่สงสารหนูเลย อ่ะ
ตัวนะครับพัดลมนะครับตัวนี้นะครับตัวสายพานหน้าเครื่องเนี่ยมันก็จะไปทำการนะครับที่ตัว
ค่ะ
alternator
ค่ะ
นะครับหรือว่าเราเรียกกันว่าเป็นตัวไดชาร์จนะครับนะ
ค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าไดชัด
ครับใช่ครับผมนะครับ
ค่ะ
alternator ตัวนี้นะครับ นะแล้วก็จะไปเชื่อมกับตัว
ค่ะ
โมเล่นะครับพัดลมด้วย
โมเร่ ค่ะ
นะครับซึ่งตัวนี้สายพานตัวนี้มันก็จะมีความสำคัญนะครับจริงๆระยะของมันนะครับ
ค่ะ
ถ้านะครับทั่วไปเลยเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็คือควรจะจ้างหรือควรจะเช็คเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ
ค่ะ
500 ถึง 1,000 ชั่วโมงเนี่ยนะครับก็คือควรจะดูนะครับนะฮะแต่ว่านะครับวิธีการเช็คว่าม
ค่ะ ค่ะ
ันเสียหรือมันไม่เสียนะก็คือหนึ่งเราต้องดูด้วยตาเปล่าและอันดับแรก
ค่ะ
นะครับมีการเปื่อยฉีกขาดหรือไม่
ค่ะ
นะครับนะฮะมีการ
ตรงนี้นะคะ
คือมาจุดนี้ถ้าดูว่า
ข้างล่างเลยแหละ
ดูทั่วไปเนี่ยหนึ่งมันมีการเปื่อยฉีกขาดหรือไม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
สอง เราใช้นะครับ
ค่ะ
กดลงไปตรงเนี้ย
ว่ามันตึงหย่อนยานไปไหม
นะ
<laughs> หนูพูดอะไร
สายพัดลมใช่ไหม
<laughs> สาย
สายใช่ไหมทำไมคุณเหงื่อแตกครับ
ใช่ค่ะ หนูร้อนมากหนูปีนรถเมื่อกี้นี่แหละ
ครับ <laughs> นะ นะครับมีความตึงมีความหย่อนมีความยานไหม
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผมสายตัวนี้แหละนะครับเป็นตัวสำคัญเลยก็คือจะมาขับนะครับในส่วนของไดนะครับนะครับในส่วนของพัดลมนะครับที่ทำงานในส่วนของหม้อน้ำ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับผมคือมาจากโปเล่หน้าเครื่องนั่นเอง
ค่ะ
นะครับก็เปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนซะ
ใช่แล้วต้องถ้าสมมติเจอมีปัญหาอะไรก็ช่างนะคะที่ตรงที่จุดที่เราพูดนะคะให้รีบเปลี่ยนเลยนะคะ
เนี่ย กดคือมัน กดคือมันจะยุบได้ประมาณแค่นี้นะครับนะยุบไปประมาณแค่นี้นะครับถ้ามันยุบไปมากกว่านี้หรือเวลาพอเราติดเครื่องแล้วเนี่ยสายมันสะบัดเห็นมันสะบัดนะนั่นนะคืออาการของการหย่อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับนะนี่คือวิธีการ
เราก็ต้องรีบการเปลี่ยนเลยนะคะเพราะว่าจะได้ไม่มีผลใน
ถูกต้องครับ อือฮึ
ภายภาคหน้าเนาะ
ครับ
รถจะได้ไม่พังไม่เสียหายนะคะ
ครับ อือฮึ คือ250ชั่วโมงแต่อันนี้เราพูดถึงว่าไม่ใช่ว่า250ชั่วโมงแรกเฮ้ยโหสายพานเป็นไม่ใช่นะครับแต่ความหมายคือ
ค่ะ
อาจจะหลังจากลูกค้าใช้งานไป2ปี3ปีนะครับพอจะเปลี่ยนอีกรอบนึงก็คือลูกค้าใช้งานไป
ค่ะ
2,000 ชั่วโมงแล้วแต่ไปที่
ค่ะ
2,250 ชั่วโมงเนี่ยเราต้องมีการตรวจเช็คอันนั้นก็คือครับนั่นคือวิธีการที่ผมอธิบายอยู่
ใช่ ต้องตรวจเช็คค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะทุก250ชั่วโมง
ครับอือหือ
ตรวจเช็คได้เลย
ได้ครับครับ
นะคะตรวจเช็คได้เลย
ครับอือหือ
จะดีที่สุดนะคะเสียเวลานิดนึงนะคะแต่ผลที่ได้ก็คือคุ้มค่ากับการดูแลรักษารถของเรานะคะ
ครับ ครับอือหือ ใช่แล้วครับแล้วก็แน่นอนนะครับในส่วนของ จุดนะครับที่มันต้องเจอกับความร้อนนะครับหรือเรื่องการสั่นสะเทือนนะครับนั่นคือในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น็อตนะครับน็อตต่างๆนะครับ
ห้ามหลวมเลยนะคะห้ามหลวมห้ามหลุดห้ามอะไรเลยนะคะ
น็อตต่างๆใช่ครับ จุดนะครับที่เราจะดูนะครับพวกนี้ที่มันเจอความร้อนมากๆก็คือตามฝาเครื่อง
ใช่แล้วค่ะ
นะครับพวกนี้นะครับน็อตเนี่ย
เพราะว่าเครื่องยนต์เรามันจะร้อนเนาะ
ใช่ครับถ้ายิ่งตัวนี้ถ้า250ชั่วโมงแรกก็แน่นอนคือระยะรันเนี่ยมันจะลุกรถออกมาจากโรงงานก็จริงนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำงานหนักเหมือนกับที่เราใช้งานนะครับมันมีการ
ต้องดูดิ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
QC มีการอะไรก็แล้วแต่
คือเรามาใช้งานจริงแล้วไง
การคือเรามาใช้งานจริงเสร็จปุ๊บมันเกิดความร้อนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเราพอเราหยุดทำงานปุ๊บนะครับรถมันก็จะเกิดความเย็น
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เหล็กก็คือการ ร้อนตัวหรือคลายตัวนะครับแล้วก็ยุบลงเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาลอง
ค่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น
เราลองมาเช็คดูหน่อยว่าเฮ้ยน็อตมันมีการคลาย
ค่ะ มันมีการหลวมอะไรไหม
ถูกต้องครับ
ก็คือหนึ่งเลยแหละถ้าสมมติน็อตหลวมอะไรก็รีบการเปลี่ยนเลยนะคะ
เสียงก็จะเปลี่ยนเลยล่ะรถนะรถเสียงเปลี่ยนแล้วก็มันก็จะเกิดการรั่วซึมต่างๆขึ้นมาได้นะครับนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็อันนี้ก็คือจะเป็นหลักการพื้นฐานทั่วไปนะครับ
ค่ะ
หวัดดีพี่อมรจองแล้วต้นเดือนรับรถมา36
ค่ะ
แน่นอนนะฮะ
วิไอ
จ๋า
เรายังไม่ได้แจ้งราคาคันนี้เลยใช่ไหมเนี่ยเรา
แจ้งแล้ว
อ๋อแจ้งแล้วใช่ไหม
พี่แจ้งไปแล้วนะครับ898,000พี่แจ้งไปแล้วครับ
หนูอยากให้พี่แจ้งอีก
นะอยากได้อีกใช่ไหม
<laughs> ใช่
โปรโมชั่นก็ยังมีนะ
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะพี่
ก็คือฟรีดอกเบี้ยให้1 ปีนะครับ
นั่นไงนั่นไง
นะ นะครับมีไหมฮะมีทักทายกันเข้ามานะครับตอนนี้มีทักทายกันเข้ามานะใคร
แต่อย่างว่านะเรื่องการซื้อรถนะคะเราซื้อที่ไหนก็ได้ก็จริงนะคะแต่เราต้องดูว่ามีบริการหลังการขายไหม
ครับ ครับ ถูกต้อง
นะคะมีบริการหลังการขายยังไงนะคะต้องสอบถามให้ละเอียดเลยนะคะอย่างแชมป์ของเราอย่างที่แจ้งไปนะคะมีบริการหลังการขายให้แน่นอนนะคะ
อือหือ ครับ ครับ ในส่วนของตัวข้อที่4 ว่ากันไปคือในส่วนของคอนเทนต์ที่เราเตรียมมานะครับก็คืออาจจะเป็นตัวเช็คสายพานคอมเพรสเซอร์แต่ว่าในส่วนรถของตัวนี้ที่เป็นตัวโชว์ตัวนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับตัวสายพานแอร์หรือข้อคอมเพรสเซอร์
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะว่ารถคันนี้ยังไม่ได้พร้อมใช้งานเนาะ
นะครับ ได้ครับผมอย่างนั้นเดี๋ยวจะได้ดูการตรวจเช็ค
ค่ะ
ทีนี้มาในส่วนของปัจจัยหลักอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือข้อที่5นะครับคือส่วนของหม้อแบต
ค่ะ ค่ะ หม้อแบตเตอรี่ <laughs> แบตเตอรี่นะคะ
แบตเตอรี่
มาดูแบตเตอรี่ทีนี้
นะ แบตเตอรี่
ก็สำคัญนะคะแบตเตอรี่นะคะ
นะฮะ
อยู่ตรงไหนคะ
นี่ครับผม นี่
นี่เลยนะคะแบตเตอรี่นะคะเปิดไฟตรงนี้นะคะอยู่ตรงมุมนี้นะคะนี่นะคะ
ครับ ครับ แบตตัวนี้24โวลต์นะครับนะ2ลูกเดี๋ยวดูครั้งนี้ก่อน
ค่ะ นี่นะคะมี2ลูกนะคะ
ครับ
ขออนุญาตหักมุม
อ๋ออยู่ด้านนั้นด้านเดียวนะครับถูกต้องละ
นี่ค่ะ 2ลูกนะคะ
2 โวลต์นะครับ2 ลูกนะครับ
one two one two <laughs> ค่ะ
โอเคนะ ก็คือว่าแน่นอนนะครับเวลาเราเช็คว่าความเสื่อมสภาพของแบตนะครับในอายุการใช้งานที่นานๆไปแล้วนะครับก็คือ1เราดูก่อนว่า
ค่ะ ดูที่ขั้วกันเลย
ดูขั้วก่อนเลยนะมีการสึกหรอ
เปิดดูขั้วกันเลย
นะครับอันนี้ตัวอย่างที่รถใหม่
ค่ะ
นะครับมันก็ยังสะอาด
ถ้ารถใหม่ก็ยังจะเห็นชัดเจนนะคะแต่ถ้ารถใช้งานไปแล้วอาจจะมีแบบฝุ่นเกาะหรือว่าน้ำมันเกาะ
นะพอดี นะใช่ครับ พอดีไม่ ได้ถ่ายที่รถยนต์ผมมาให้ดูนะ
ค่ะ เขอะใช่ไหมมันเขอะใช่ไหม
<laughs> นะฮะก็คือตรงนี้ก็จะเป็นคราบนะขี้เกลือหรือคราบฟลักนะครับที่มันเกาะอยู่นะครับตาม
ค่ะ
ตัวนะครับตัวที่มันรัดอยู่เนี่ยนะครับ
บ้านหนูเรียก
หลวมไหม นะหลวมไหมนะครับดูนะฮะหลวมไหมนะครับแน่นอนก็จะก่อให้เกิดการเสื่อมสภาพของแบตได้ไวขึ้นและถ้าแบตใช้ไปนานๆนะแน่นอนพอไฟมันอ่อนแล้วเนี่ยนะครับมาดูตรงนี้
ไม่รวมค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบตสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบว่าแบตเป็นกึ่งแห้งในตัวนะคือไม่ต้องเติมน้ำยาบ่อยๆแล้วนะครับนะตัวนี้นะครับนะมันก็จะ
ตรงไหนคะ ค่ะ ค่ะ
มีตัวตำแหน่งให้เราดูอย่างนี้ ทางนี้เห็นไหมครับพี่บุ๋ม
เห็นไหมคะ
แต่ถ้าจุดนี้จะเห็นกว่าอันนี้จะเขียวเลยนะอันนี้คือเต็มเปี่ยมเนี่ยมันจะมีสีบอกเห็นไหม
มือก็สั่นนะคะช่างกล้อง
ฮะหิวเหล้าเลยครับ
ไม่ได้หิวเลยค่ะ
อ๋อ <laughs> นะฮะนี่นะครับนะจะเป็นสีเขียว
นี้ค่ะ
ครับ
ชัดเจนนะคะ
ถูกต้องนะฮะนะครับแต่ถ้ามันอ่อนไปเนี่ยมันจะเป็นสีดำแล้วก็ถ้ามันไฟเบิร์ดเลยเนี่ย
มันคือจะขึ้นตัวนี้
ใช่แล้ว นี่ อันนี้คือการดูง่ายๆ
ค่ะ
นะครับอาจจะไม่ต้องแจ้งช่างเลยก็ได้นะ
ค่ะแล้วตรวจเช็คด้วยตัวเราเองได้เลย
ถึงเรา เปลี่ยนเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแบตที่มันเสื่อมเนี่ยเราต้องดูดีๆนะบางที2
ค่ะ
ปีมันก็ยังใช้งานได้นะครับแต่ว่ามันเกิดปัญหาตัวอื่นอย่างตัวที่ผมบอกคือตัวไดชาร์จตัวนี้นะครับมันไม่ทำงานมันเสียนะครับกลายเป็นเราต้องเปลี่ยน2
ค่ะ
รอบนะต้องดูดีๆนะครับผม
ค่ะ ต้องดูให้ดีนะคะ
นอกนั้นทั่วไปก็อย่างที่เราย้ำกันพี่บุ๋มตั้งเลยก็ได้ครับ
ค่ะ ตั้งเหรอคะ
ใช่ครับผมนะอยากให้เห็นหน้าพี่บุ๋มด้วย
โอ้ยพี่คิดถึงหนูแน่เลย
นะฮะ ครับ
อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะขออนุญาตตั้งอุปกรณ์
นะครับ อันนี้คือในส่วน
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่มีคำถามเกี่ยวกับรถตักแชมป์ของเราสอบถามมาได้นะคะ
ครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะ
สวัสดีค่ะ
ครับ โอเคนี่ก็คือเป็นในส่วนของหัวข้อหลักๆที่เราจะดูได้เอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะฮะแต่ว่า
ทุก 250 ชั่วโมงว่าที่เราสามารถตรวจเช็คได้เองนะคะ
ใช่ ถูกต้องครับแต่ว่าของเราเองเนี่ยนะครับในส่วนของทั่วไปเลยที่เราย้ำเสมอนะครับพี่บุ๋มอันนี้ที่พี่จะย้ำอีกที
ค่ะ ค่ะ
นะครับ จุดตรวจเช็คทั้งหมดนะครับเราก็ควรจะเช็คไปพร้อมๆกันด้วยแต่ว่าอันนี้มันต้องทำบ่อยๆทำทุกๆวันแต่ว่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าต้องทำ250 ชั่วโมงแล้วกันครับก็คือจะเป็นในส่วนของจุดอัจจระบี
ค่ะ ค่ะ
นะครับจุดอัจจระบีส่วนของหม้อกรองอากาศอย่างที่ผมบอก
คือ จุดอาจจะรีเนี่ยคือต้องดูทุกวันเลยดีกว่า
ครับหรือทุกการใช้งาน
ทุกวันก่อนใช้งานนะคะ
ครับควรจะดูนะครับ
ก่อนที่จะใช้งานนะคะรถตักนะคะก็คือให้ดูเลยจุด
ครับ
อัจจระบีนะคะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
น้ำมัน น้ำมันเครื่องนะคะน้ำมันเครื่องนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็น้ำมัน หล่ออะไรนะ
อะไรฮะน้ำมันอะไรฮะ จะพูดถึงน้ำมันอะไรครับ
ตรงหม้อน้ำนั่นแหละ
อ๋อโอเคน้ำหม้อน้ำ
หนูพูด
น้ำยาหล่อพวกนี้
นั่นแหละน้ำยาหล่อลื่นนั่นแหละ
นะครับ
น้ำยาหล่อนั่นแหละหนูอ่ะพูดไม่ถูกไง
ก็ โยนมาพี่ก็งงเลยว่าไปถึงไหนแล้วนะฮะ
เรียบ เรียงไม่ถูก
ใช่ครับผมโอเคอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของจุดต่างๆนะครับที่ควรจะดูอันนี้คือทุกวันแหละ
ค่ะ ค่ะ ต้องดูทุกวันเลยดีกว่า
นะแต่ว่าคือที่เราบอกคือยกตัวอย่างว่า250 ชั่วโมงมันควรจะต้องเปลี่ยนถ่ายอะไรบ้าง
แต่ว่าทุก 250ชั่วโมงที่เราพูดไปคือมันต้องมีการเปลี่ยนค่ะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายนะคะ
ใช่ครับ น่าได้ครับผมนะครับโอเค
ใช่แล้วค่ะ
รถตักนะ <laughs>
อย่างอีก
เขาถามว่ารถตักอะสีอะไร รถตักแชมป์มาสีอะไร
อ่ะ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะคะรถตักแชมป์ของเรานี่สีอะไรคะ
<laughs>
สีอะไรคะพี่บอกเลยค่ะหนู
นะพิมพ์บอกหน่อย
ตาบอดสีค่ะตอนนี้
ใช่นะ
หนูตาบอดสีนะคะหนูดูคอมเมนต์ก่อนนะว่ามีคอมเมนต์อะไรไหม
ตักสีอะไรนะครับ
เราเล่นกันสองคนเลยตอนนี้
นะฮะ นะ
รถตักแชมป์ของเรามีสีอะไรคะ
โอเคนะครับแล้วก็ทีนี้ในส่วนของลูกค้าที่สนใจอย่างพี่อมรเนี่ยเขาจองไว้แล้วเนี่ยเขารู้เลยนะแสดงว่าดูจากไลฟ์สดมาแต่ถ้าตรงนี้
ค่ะ LG 836
ถ้าคนอยากที่จะได้รถเราต้องติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
ช่องทางการติดต่อของเรานะคะมีหลายช่องทางมากๆเลยตอนนี้นะคะ
ใช่ ครับ
ช่องทางที่1เลยนะคะตรงนี้เลยค่ะที่กำลังชมอยู่นี่แหละนะคะ
ครับ
ช่องทางเพจ Facebook ของเรานะคะรถตักแชมป์นะคะ
ครับ
search ดูได้เลยนะคะขึ้นโชว์เลย
ครับ
แล้วช่องทางที่2นะคะเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ครับ
คือแบบไม่อยากจะพิมพ์คุยอะอยากโทรคุยเลยอยากรู้เรื่องเลย
อืม อ่า
โทรมาได้เลยนะคะ
นะใช่ไหม
0หนูก็
ได้
นะคะหนูก็ต้องไอ้กระถีบไอ้กระถีบ
ฮะ อ๋อฮะ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ครับ
056-221-555 นะคะเป็นสำนักงานใหญ่อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ที่นี่
และก็ที่นี่ ที่สาขาชุมแพเป็นสาขาที่2ของเราที่กำลังไลฟ์สดอยู่นี่
อ่า อ่า
คือสาขาชุมแพที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ค่ะพี่เอ
ว่าแล้ว043นะครับ000นะครับ168นะครับมา
0 4 3 0 0 0 1 6 8นะคะคอสายบุ๋มบิมนะคะ
อืม จ้ะ เชิญเลยจ้ะ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะเป็น
นะฮะ
Line แอดค่ะ
ครับ
เป็น Line แอดนะคะแอดแชมป์นะคะแอดแชมป์นะคะ แล้วก็ขีดนะคะ
ครับ
W ตัว W ค่ะ
ครับ
ตัวรถตักของเรานะคะ
ใช่ครับก็คือเข้าไปใน
และ
LINE แอดได้
ใช่แล้วค่ะ
นะแต่แน่นอนถ้าไปค้นหาก็ www.champthai.com เนี่ยเจอทุกสินค้าเราเลย
ใช่ หรืออยากดูการรีวิวว่าซื้อรถตักเอาไปแล้วไปทำอะไรได้บ้างหรือว่าใช้งานอะไรยังไง
ครับ ครับ
มีลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ ดูได้เลยค่ะช่องทาง YouTube นะคะ
นะครับแล้วก็จะพบกับพวกเรานี่แหละนะครับถ้าใครมาดูตรงนี้ไม่ทันไปเปิดใน
ใช่แล้ว ค่ะ
YouTube เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะอยากจะ
ดู YouTube ก็ได้นะคะ หรือจะมาดูที่หน้าเพจเราก็ได้นะคะ
ครับ ใช่ นะครับ อยากจะค้นหานะครับนะฮะ
ค่ะ
อยากจะ เขาเรียกว่า อะไรถ้า
ค่ะ
จะค้นหาอะไรทั่วไปก็คือนะครับแน่นอนคือมาดูที่ตรงนี้ได้เลย
คือแค่เสิร์ชหาได้ทุกช่องทางเลยค่ะได้ทุกช่องทางเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
เข้ามาหรือว่าอยู่ใกล้นะคะ
ครับ ครับ
หรือว่าอยู่ใกล้นะคะอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ
จ้ะ
ก็มาได้เลยนะคะถ้าอยู่โซนทางภาคอีสานนะคะ
ครับ
มาได้เลยนะคะ สาขาชุมแพนะคะที่จังหวัดขอนแก่นนะคะหรือถ้าอยู่ทางโซน
ครับ
ภาคกลางนะคะก็ไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะหรือโซนภาคเหนือเนาะ
ครับผม
นครสวรรค์ได้เลยนะคะตอนนี้เรามี2สาขานะคะที่ไว้คอยบริการ
ครับ
แล้วก็ไว้คอยต้อนรับลูกค้านะคะ
โอเคนะครับก็เรียบร้อย
และหนูอยากจะพูดอีกคำหนึ่ง ซื้อรถตักแชมป์ไปนะคะเรามีบริการหลังการขายแน่นอนนะคะ
ครับ
และมีทีมช่างบริการนะคะ
ครับ
ไว้คอยบริการถึงหน้าบ้านนะคะเป็นทีมช่างบริการที่มีมานานแล้วนะคะเหมือนยาวนานและ
ครับ ครับ ครับ
ชำนาญการมากนะคะ
ครับ
ไปตรวจเช็คให้ท่านผู้ชมได้ท่านลูกค้าได้นะคะ
ครับ
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเรื่องอะไหล่ของเรามีครบทุกชิ้นนะคะ
โอเค เรียบร้อยนะ
สินค้าเรามีการรับประกันอีกนะคะ
ครับเรียบร้อย
รับประกันมีการดูแลยังไงก็คือหลังการขายไม่ต้องห่วงนะคะเราดูแลนะคะ
ครับ เรียบร้อยนะ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับพวกเรานะครับทีมงานของสตาร์ทอัพกูรูนะครับผมกูรูเอ
ค่ะ ค่ะ กูรูบุ๋มบิ๋มค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวพบกันในสินค้า ตัวต่อไปนะครับโอกาสหน้าในทีมต่อไปนะครับก็พบกับเราได้ก็หลังจากนี้ก็ไปดูใน
ชิ้นต่อไป ค่ะ
YouTube นะครับ
เราจะมีทีมไลฟ์สดหลายท่านนะคะอาจจะเจอเราอาจจะเจอหลายคนสับเปลี่ยนหน้ากันเข้ามานะคะ
โอเคครับ ใช่ครับ ครับผม
ยังไงก็คือทีมเดียวกันนะคะ
ได้ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ขออำลาไปก่อนครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับนะฮะ
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ